ผู้หญิงที่เป็นเมียของผมตัวจริง คนนั้นก็คือ
นุชอยู่กับแม่สองคนมาโดยตลอด จนชินกับการไม่มีพ่อ แต่ถ้าวันหนึ่งนุชมีพ่อขึ้นมา นุชก็คงมีความสุข ถ้าเขาคนนั้นเป็นพ่อของนุชจริงๆไม่ใช่ใครก็ได้ที่มาแอบอ้างว่าเป็นพ่อของนุช
แล้วพ่อจริงๆเป็นใครคะ ทราบหรือยังคะคุณนุสราทราบหรือยังคะ ตอบหน่อยเถอะค่ะ ไม่ทราบว่าทราบหรือยังคะ พ่อที่แท้จริงคือใครคะ ใช่ครับ ช่วยตอบคำถามด้วยนะคะพ่อที่แท้จริงคือใครคะตอบคำถามด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ผมมีเรื่องจะบอกให้ทุกคนได้รับรู้
เอาตัวมันออกไป
ปล่อย บอกให้ปล่อยไงเฮ้ยปล่อยเลย ปล่อยเว้ย วันนี้แหละ เป็นวันที่ผมจะพูดความจริงที่ผมเก็บมาตลอด 20 ปี
ความจริงอะไรคะหรือว่าคุณของ
เนี่ยเหรอนุสลา ลูกสาวของอรวรรณ
ถ้าคุณคิดจะมาสร้างความวุ่นวายให้งานของผม เชิญออกไปได้เลยครับ อย่าให้ผมต้องมาลากตัวคุณออกไป
ไม่เอานะคุณกิต คุณจะขัดขวางไม่ให้พ่อลูกเขาเจอกันอย่างนั้นเหรอ
แล้วผมจะเชื่อได้ยังไงครับ ว่าผู้ชายคนนี้คือพ่อของนุสลาจริงๆ ไม่ใช่คนที่คุณเอามาแอบอ้างเพราะว่าคุณไม่พอใจผม ที่นางเอกเก่าของคุณไม่เซ็นสัญญาต่อ
พวกคุณทุกคนคงจำภาพที่เคยลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเมื่อ 20 ปีก่อนได้ใช่ไหมครับ ผู้ชายคนที่กอดกับอรวรรณรัศมี คือผมเอง
เอาตัวเขาออกไปเอาไปเลย
ปล่อยกู
ลากไปอย่าให้มันวุ่นวายในงานนี้
ปล่อยไง ปล่อยไงปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย
ไม่ปล่อยให้มันพูดความจริงให้หมดก่อนละคะคุณกฤษ
คุณแม่คะ
ดีเหมือนกันนะคะ ทุกคนเขาจะได้รู้ความจริงกันว่า พ่อที่แท้จริงของนุสราเนี่ยเป็นใคร
เสียใจด้วยนะลุงระวี ที่ผมยังพูดความจริงไม่หมด
ความจริง ความจริงอะไร
ก็ความจริงที่ว่า ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับอรวรรณรัศมี ภาพที่เห็นไปแค่การจัดฉาก สร้างภาพให้เขามีชู้ เพื่อที่จะเอาภาพไปทำลายงานแต่งงานของเขาไง ผู้หญิงที่เป็นเมียของผมตัวจริง คนนั้นก็คือ
ระวัง
มีความจริงเพียงข้อเดียว ความจริงคือฉันรักเธอ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
มองให้ชัดเจนจะเห็นได้หมดทุกอย่างว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนี้มีหัวใจไว้ให้เธอผู้เดียว